สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นลูกไก่นะจากร้านวีระเจริญอาหารสัตว์นะครับ ร้านวีระเจริญอาหารสัตว์ของเราก็จะตั้งอยู่ที่82 หมู่ 8 ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับหลายๆคนสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามาเยอะมากว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับร้านอยู่ตรงสี่แยกเลี่ยงเมืองนะครับโรงเรียนยอแซฟพิจิตรนั่นเองนะครับใครที่ผ่านมาแล้วก็อยากมาดูพันธุ์สัตว์ของเรานะครับเราก็จะมีลูกไก่ไข่นะครับลูกเป็ดไข่ลูกไก่สามสาย นะครับลูกเป็ดปักกิ่งครับผม ลูกไก่เนื้อ นะครับก็เข้ามาสั่งได้นะครับหรือว่าหลายๆคนบอกว่า อยากจะโทรมาสอบถามก่อนก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0920432889 ครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งครับ 0869315520 ครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับจากทางร้านของเรานะครับ ก็เข้ามา สามารถที่จะกดลิงก์ได้นะครับใต้ลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเราจะอัปโหลด YouTube ให้เป็นประจำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจากที่เห็นนะครับก็เป็นลูกไก่อายุนะครับ3 วันนะครับ ลูกค้าที่สนใจลูกไก่ไข่นะครับเป็นไฮบริดนะครับ อันนี้เป็น ไก่ของบริษัทแหลมทองนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับอันนี้ลูกไก่ แข็งแรงมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยตามในรูปเลยยังไงก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับสวัสดีครับ